ค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกปืนคลัตช์นะคะ ตัวนี้เป็นลูกปืนคลัตช์ของ นิสสันนี้นะคะ นิสสันเซนทรา B สิบสาม B สิบสี่ นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เป็นของ NSK นะคะเอ่อ number นะคะ ตีหน้าเพจหน้ากล่องเลย สี่สิบแปด ที เค บี สามสามศูนย์สอง เอ นะคะ แกะดูกันหน้าตานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ดูด้านหลังนะคะ โอเค วัดรูในก่อน วงใน วงใน สามสิบสาม มิล แล้วก็วงนอกนะคะ วงนอกอยู่ที่ หกสิบแปด มิล ความหนานะคะ ความหนาวัดตรงนี้นะ อยู่ที่ สิบเจ็ด มิล แล้วก็ความหนาทั้งหมด อยู่ที่ ยี่สิบสาม มิลนะคะ ยี่สิบสาม มิล แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมเนาะ อยู่ที่ หกสิบแปด มิลนะคะ เก้าสิบ มิลค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า มิลนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า มิลนะ โอเค